สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .6 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเออวันนี้เด็กป .6 มาเจอครูอุ้มอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครูอุ้มนำหลักภาษาง่ายๆเป็นหลักภาษาแบบไม่ยากเลยไม่เครียดเลยเรื่องนี้ลูกเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนอ่าเครื่องหมายวรรคตอนในภาษาไทยเนี่ยมีเยอะมากวันนี้ครูอุ้มคัดแบบเด่นๆมาฝากแบบที่ส่วนใหญ่ใช้ผิดอ่าแล้วก็ออกสอบบ่อยเนี่ยเอามาฝากเด็กๆจะได้ใช้ได้ถูกต้องและก็สามารถนำความรู้ไปใช้ในห้องสอบได้โอเคไหมโอเคเนาะมาลุยเด็กป .6 เครื่องหมายวรรคตอนลุยเลยนะ เครื่องหมายแรกลูกเครื่องหมายนี้เคยเห็นไหมบางคนบอกว่าเก้ารอเก้าอ่าเป็นเครื่องหมายเก้ารอเก้าไม่ใช่มันเรียกว่าไปยานใหญ่ลูกอันนี้คือไปยานใหญ่เอาไว้ใช้ทำอะไรไปยานใหญ่เอาไว้ใช้ย่ออะไรที่มันเยอะเนี่ยย่อให้มันสั้นลงอย่างเช่นครูอุ้มบอกว่าโอ้ยบ้านครูอุ้มเนี่ยเป็นสวนผลไม้มีผลไม้เยอะมากนะสมมุตินะมีมะเฟืองมะพร้าวขนุนแต่มันเยอะกว่านี้ไงก็เลยใช้ไปยานใหญ่อ่าละไว้ว่าโอ้ยมันเยอะจริงๆมันพูดไม่หมดพูดไม่หวาดไม่ไหวอันเนี้ยเวลาเราจะอ่านเราต้องอ่านว่าบ้านฉันมีมะเฟืองมะพร้าวขนุนและอื่นๆอ่าต้องอ่านว่าและอื่นๆอ่าไอเครื่องหมายนี้เรียกว่าและอื่นๆนะมันคือไปยานใหญ่ต้องอ่านว่าและอื่นๆแต่ถ้ามันมาอยู่กลางคำอ่าอย่างเช่นกไปยานใหญ่แล้วก็หอเนี่ย มันมีมาแค่สองตัวแต่อีกสี่สิบสามตัวเนี่ยเขียนไม่ไหวเราอยากจะย่อเราเลยตัดไอ้สี่สิบสามตัวที่อยู่ท่อนตรงกลางเนี่ยอ่าสี่สิบสามหรือสี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสองที่อยู่ท่อนตรงกลางเนี่ยเอาออกเนาะละไว้ตรงนี้เราจะไม่อ่านว่าและอื่นๆเราจะอ่านว่าละถึงอ่าเราจะอ่านว่าละถึงสรุปแล้ว คำนี้อ่านว่ากอละถึงหอ ไม่ใช่กอและอื่นๆหอนะและอันนี้ก็ไม่ใช่ละถึงด้วยมะมะเฟืองมะพร้าวขนุนละถึงไม่ใช่นะอันนี้ต้องอยู่อ่ะอยู่ตรงท้ายประโยคต้องอ่านว่าและอื่นๆส่วนอยู่กลางประโยคเราจะอ่านว่าละถึงโอเคปะโอเคเนาะไม่ยากไปยานใหญ่ผ่านไปเออวันนี้อ่านให้ถูกต้องจะได้อ่านได้ถูกต้องด้วยโอเค เครื่องหมายที่สองไม้ยมกลูกไม้ยมกเอาไว้ใช้แทนคำที่เราต้องการซ้ำดูตัวอย่างประโยคเขามาโรงเรียนทุกทุกวันอ่ามันอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่าไอ้คำเนี้ยมันเขียนเดิมมันจะเขียนแบบเนี้ยแต่คนไทยไงคนไทยคือถ้าเขียนอย่างนี้อุ้ยมันเยอะเนาะย่อให้มันสั้นลงหน่อยดีกว่าย่อให้มันสั้นลงหน่อยดีกว่าเนาะก็เลยใช้ไม้ยมกอ่าก็เลยอ่านว่าเขามาโรงเรียนทุกทุกวันแต่แตกต่างกันนะแต่ถ้าประโยคนี้เขามาโรงเรียนทุกวันแล้วใส่ไม้ยมกเราจะอ่านว่าอะไรแบบที่หนึ่งเขามาโรงเรียนทุกวันวันหรือแบบที่สองเขามาโรงเรียนทุกวันทุกวันอ่านแบบไหนอ่านแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองอ่านแบบที่สองนะลูกนะวิธีการแบ่งวิธีการอ่านก็คืออ่านแล้วเนี่ยมันไม่ขัดหูอ่านแล้วมันได้ใจความเราจะต้องอ่านแบบนั้น เขามาโรงเรียนทุกวันทุกวันเอออันนี้ก็ใช้ได้เช่นกันอ่าผ่านไปสองประโยคแต่มีอยู่อีกชนิดหนึ่งที่มันใช้ไม้ยมกไม่ได้ดูลูกเขามีที่ที่อยู่จังหวัดชลบุรี หนูจะใส่ว่าที่ที่อย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ <laughs> หนูจะใส่ที่ที่ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันคือคนละความหมายเขามีที่หมายถึงที่ดิน ไอ้ที่ตัวที่สองมันหมายถึงสถานที่ว่ามันอยู่ที่ไหนถูกไหมดังนั้นมันคนละความหมายมันคนละชนิดของคำกันไม่สามารถใช้ไมยมกได้โอเคไหมโอเคเนาะอีกประการหนึ่งนะที่เด็กๆมักจะผิดก็คือคำว่านานาลูกคำว่านานาต่างๆนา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 เราจะไม่ใช้ไม้ยมกเด็ดขาดมันเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะลูกเนาะเราจะไม่ใช้ว่านานาคำทั้งคำของมันคือนานาอย่างนี้อ่ามันเขียนอย่างนี้นะลูกนะดังนั้นเราต้องคงรูปมันไว้ว่านานาหมายถึงต่างๆนะหมายถึงหลากหลายต่างๆนานามาจากภาษาต่างประเทศโอเคไหมโอเคเนาะมีอะไรอีกไหมไม่มีละไม้ยมกครบถ้วนอ้าวผ่านไปผ่านไปแล้วสองเนาะไปยันใหญ่กับไม้ยมกเครื่องหมายที่สามลูกอัศเจรีหลายคนเรียกว่าเครื่องหมายตกใจแต่มันคือเครื่องหมายอัศเจรีเอาไว้เขียนกำกับคำอุทานแหม ใส่ลงไปอัศเจรีโอ้ย อัศเจรีว้ายอัศเจรีโถ อัศเจรีเออไอพวกนี้กำกับคำแสดงอารมณ์ความรู้สึกกำกับได้จากแทบทุกคำเลยที่มันแสดงอารมณ์ความรู้สึกแสดงการตกใจแสดงอาการประหลาดใจแสดงความสงสารได้หมดเลยนะลูกนะใส่เครื่องหมายอัศเจรีโอเคไหมโอเคผ่านไม่ยากไม่ยากอืมอ่ะต่อไปยาน้อยเมื่อกี้เราเจอไปยานใหญ่คราวนี้เราเจอไปยาน้อยแล้ววิธีอ่านเครื่องหมายไปยาน้อยมันมีวิธีอ่านไหมไม่มีเราต้องอ่านคำเต็มเครื่องหมายไปยาน้อยกำกับอยู่คำใดหมายความว่าเราจะต้องอ่านคำเต็มเวลาอ่านออกเสียงเช่นกรุงเทพมหานครเราจะไม่บอกว่ากรุงเทพไปยาน้อยไม่เนาะเวลาเราอ่านที่ต้องต้องการความเป็นทางการอ่ะเราต้องอ่านว่ากรุงเทพมหานครน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้วก็อันนี้ลูกเสด็จพระราชดำเนินอ่ะให้ทิกเสด็จ กับเสด็จพระราชดำเนินใช้ต่างกันนะลูกนะคำว่าเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยใครใช้ได้มั่งพระมหากษัตริย์ พระราชินีอ่าแล้วก็พระเทพอ่าพระเทพแล้วก็สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงใช้ได้สี่พระองค์นะลูกนะคือเสด็จพระราชดำเนินเสด็จตัวเนี้ยที่มีไปยาน้อยคือเสด็จพระราชดำเนินแต่เสด็จคำนี้ใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์ลำดับอื่นๆอ่าลำดับอื่นๆพระเจ้าบรมวงศ์เธอ สมเด็จเจ้าฟ้าต่างๆก็จะใช้เสด็จตัวนี้นะลูกนะแต่ถ้าเป็นสี่พระองค์ที่ครูอุ้มกล่าวพระนามไปแล้วนั้นเนี่ยเราจะใช้เสด็จตัวนี้ลูกเสด็จพระราชดำเนินจะเขียนเต็มเลยก็ได้ว่าเสด็จ พระราชดำเนินอ่าพระราชดำเนินหรือหนูจะย่อก็ได้ว่าเสด็จอ่าความหมายเดียวกันนะลูกนะความหมายเดียวกันโอเคไหมแปลว่าไปอ่าแปลว่าไปโอเคครบถ้วนเนาะผ่านนี่คือไปยันน้อยต่อไป เครื่องหมายสุดท้ายและอัญประกาศอัญประกาศเนี่ยมันคือลูกน้ำแต่ไม่ได้มาตัวเดียวมาแพ็คคู่เนาะมีพี่กับน้องมาทั้งพี่ทั้งน้องให้ตัวพี่ออกหน้าตัวน้องก็ตามมาเนาะเป็นเครื่องหมายอัญประกาศเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ละเหมือนกันเออคนไทยเนี่ยเป็นคนที่เออเป็นคนที่พอเห็นว่าอะไรมันเยอะไปเราจะต้องตัดทอนให้มันสั้นลงหน่อยเพื่อจะได้สื่อสารได้กระชับอ่ะเช่นมารยาทอ่านว่ามารยาทประโยชน์แทนที่เราจะเขียนว่าอ่านว่าปุ๊บอุ้ยไม่เอาเมื่อยมือเนาะใส่ลงไปอัญประกาศลูกเห็นไหมอ่านว่าประโยชน์อาทิตย์อ่านว่าอาทิตย์เวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ยเราก็ต้องอ่านออกเสียงไปเลยมารยาทอ่านว่ามารยาทประโยชน์อ่านว่าประโยชน์อาทิตย์อ่านว่าอาทิตย์แต่เวลาเราเขียนเราไม่ต้องเขียนอ่านว่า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 เนาะเรามีเครื่องหมายเราก็ใช้เครื่องหมายอัญประกาศไปโอเคปะโอเคเนาะจบแล้วเนาะอ่าอันนี้อัญประกาศผ่านไปครูอุ้มเนี่ยนำเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนมาฝากครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะใช้เครื่องหมายวรรคตอนได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นรวมถึงคาดหวังแบบสูงเลยว่าจะใช้ภาษาไทยได้อย่างดียิ่งขึ้นโอเคไหมโอเคเนาะตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย